บ้านใครมีกลิ่นฉี่น้องหมาน้องแมวแรงกันบ้างไหมคะ วันนี้ฟ้ามีตัวช่วยดีๆมาฝากกันค่ะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ Biocat นะคะของ Pico Alive ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นจุลินทรีย์นะคะ ปลอดภัยสำหรับน้องหมาน้องแมวแล้วก็คนด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือกำจัดกลิ่นได้ดีจริงๆนะคะกำจัดได้ภายใน 1 นาทีเท่านั้นนะคะ รอไม่นานเลย วิธีใช้นะคะก็จะง่ายๆเลยค่ะ แค่ฉีกซองนะคะ แล้วก็เทใส่ทรายได้เลยค่ะ 1 ซองนะคะจะมี 100 กรัมนะคะ ซึ่ง 100 กรัมเนี่ยสามารถใส่ได้ 20 ลิตรเลยค่ะ ซึ่งกระบะทรายของฟ้านะคะ จะใช้เป็นไม้สนกับเต้าหู้ผสมกันนะคะ ซึ่งของฟ้าจะใส่ไปไม่ถึง 10 ลิตรนะคะ ฟ้าก็จะเทผงประมาณนี้เลย แค่นี้นะคะ แล้วก็สามารถคนผสมเข้ากับทรายได้เลยค่ะ เทปุ๊บน้องแมวเข้าปั๊บเลยนะคะ ปลอดภัยกับสัตว์เลี้ยงแน่นอนนะคะ น้องฉี่เลยทันที นี่มีพรีเซนเตอร์ น้องเข้าห้องน้ำบ่อยมาก